สบายดีจ้าป้าลุงบ่สุขุสุคนนะจ้ามื้อนี้แม่น้อยเพิ่นสิเฮ็ดก้อยปลาสู่
เขาเห็ดเรามากิน
สู่กันกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ไข่แน่แหละแม่น้อย
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้าเห็ดก้อยปลาเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นเฮ็ดก้อยปลาจ้า นางทอเพิ่นก็ลากผักให้แม่น้อย
สบายดีจ้าป้าลุงสบายดีลุงป้าอา
ครับเอามีดเด้อมีดเด้อ
สบายดีจ้าป้าลุง
เบาเล่เอามาให้ ปลาเพียว่างแม่น้ำคลองพี่น้องกัน เซียนปลาปานใดเด้อพี่น้องเด้อสิแล่เนื้อก็บ่ยัง เฮาแช่แข็งแล้วมันบ่อยากปานใดเนาะ
แม่น
อืมอ้าวบ่เซียนเอาเนื้อมันคือพอวันนะพี่น้องเอ้ยแม่น้อยก็บ่ บ่ค่อยกลัวปลา
ปลาลำคลองเด้อจ้า
ปลาแม่น้ำคลองเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อปลาอีตุบอกก็จะห้องเนาะ สิก้อยชวนลูกหลานกินสู่สมวยแน่แล้วก็สิไปห้อง
วัดกับบ่ฮู้คือกัน
หลานไผ่แน่มากินนำ
ก็เริ่มการซอยเรียบร้อยเลยจ้าน้องทองก็เป็นมือนะให้แม่น้อยข้างหมอเรียบร้อยเลย ปลาปลาขาวนี่เลยพี่น้องเอามาให้กินสบายดีแน่
สบายดี เช้าเลย
<laughs> น้าสาวเด้อจ้า
ป้าจะข่อยมาหาด้วยข่อย
<laughs> ก็ข้างหมอเรียบร้อย น้องไผ่แม่น้อยนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> เห็นกาไข่ปลาเนาะ กันบ้านเพิ่นน่ะใกล้บ้านลำคลองพี่น้องบ้านแก้งกระเบ้าหั้นนะคือว่าตอนนั้นก็เคยไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตอนนั้นไปบ้านแก้งกระเบ้าหั้นนะพี่น้อง มากับเพิ่นนี่แหละมีคนเอามือเนาะว่าเขา สมวยคนงาม
สบายดีน้องนัดคนสวย สบายดีเอฟซีบัจจุกูสุคนเด้อ
<laughs> สบายดีพี่น้อง
น้าสาวกับหลานหยอกกันได้มือนี่ได้
แม่น
ขอสองหมากมาไป
พากันเห็ดพี่น้อง
ต้มปลาพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ใส่เครื่องเทศลงไปแล้วนี่ นี่เด้หัวสิไข่ใบขี้หูดหมูมากาไก่เฮาเนาะพี่น้องเนาะใส่กันเบิดลงไปเลย
ร้านไผ่แม่น้อยก็มาให้นางเห็ดน้ำกัน
อันนี้ เดี๋ยวนะน้อยอ่ะ
ล้างผักเด้อจ้า
เออ มาสิกินพอแล้วมั้ย
สบายดีพี่น้องอ๋อ
ปลาขาวดิ
<laughs> สบายดีแล้วเพิ่นเอาปลามาให้พี่น้องก็มากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้กะ
เอ อ เบาเล่เอาปลา
<laughs> มาให้
เฮ็ดสู่กิน
นี่แหละพี่น้องอันนี้ก็แม่น
ต้นมันเป็ดมันเจ้าอะไรเอามามาสาวสิเอาลงนี่ล่ะ
ลอกอันอันนามาเรียบร้อย แล่เนื้อออกไปเรียบร้อยนี่ก็สิเฮ็ดเป็นต้มเด้อจ้าพี่น้องเบิดสุขุสุคน
เนื้อมันหัวหางกระดูกกระเดี่ยวมันกะ
เนื้อมันก็ก้อย
ต้มสดน้ำ
แม่น แม่น สิเอาลงไปต้มเลยบ่บัดนี้
ฮะเออยาก
ลงเลยจ้าลงเลยกระบอกคนเนาะสมวยเนาะยำมันคาวมันบ่
บ่ได้บ่คนได้หล่ะเอ้ยปลาน่ะ สูตรมันอันนี้ฮะ
ยำมันคาวพี่น้องเอ้ย
อืม
วันนี้เฮาก็สิ เริ่ม ก้อยเลยเด้อจ้าพี่น้อง
เผ็ดๆบ่พวกเจ้า
ให้พอดีเนาะ
แนวมันแหละยาวแหละเนาะปลาเขา ยาวก็มีแหงหยดโยดโอ้มีแต่ของคักๆเลยมาพักข้าวคั่วกระตั้มใหม่เด้อพี่น้องเด้อ จับให้หน่อยจับให้หน่อย
เดี๋ยวพี่น้องไว้นอนลงมือเองมือนี้
จับตามลูก โชว์ฝีมือเด้อจ้าพี่น้องเมื่อนี้ฮะ เข้าครัวอีกแล้วจ้า
โชว์กันได้หมก
แซ่บ
<laughs> ซิมปลาขาวซิม
ไปขาวชิมดู ปลาขาวยุบดู
มัน
ยุบบังดู
ใช่ปะอืม
ใส่นั่นรส
ใส่หัวผักบัวหัวหอมเข้าไปก็มีสีสัน
ใส่อันผักบัวผัก หอมรสบัด อืมสมผักอันนี้ปลาน้อยปลานั่นปลาบ่สมบ่อืมเนาะ
สมบ่ เด็ดเลยมัน เอาไว้รถเนาะ
กินให้มันนั่น
จ้าบัดนี้ใส่หอมบัวหอมป้อมหอมรวมเด้อจ้าพี่น้องเด้อกินหลายๆคน
เอากันนั่งเข้ามาเมาอยู่กันเลย
หลานไผ่แน่มีอัน
อ้ำมันกระปะสองสอบคน
มีน้องไผ่แน่มีหลานไผ่แน่มากินร่วมกันมื้อนี้
บริหาร
พระเจ้าก็โคตรเนาะ
คอยป้าให้ครัวของงานหงสีแซ่บ
ซิมอีกบาทหนึ่ง มาได้ไม่ได้
นาที
แน่พี่น้องตื่นมักเพชรใส่คลิป ทางนี้ตักต้มปลาพี่น้องน้องทองตำอันนั้นค่ะ พอแหละน้องทองมากินข้าวบัดนี้ พอแหละมากินข้าวหลังมือมากินข้าวพี่น้อง นี่ก็แซ่บแบบดีหอมมาเลยพี่น้องเอ้ย
เด้อป้า
ผักเขากะนี่พี่น้อง
ก่อนเด้อ
หมักถั่วหมักหยังเลยจ้านี่ก็เป็นผ้าของเด็กๆเลยจ้าของเขาน้องทองนะจ้าพี่น้อง
หาเก็บหมกเต็งหมกทัว
กินต่างหากพี่น้องเอ้ย
ให้เขาแล้วนี่เลย
อ่า
มะเขือบ่ต้องให้เขาก็เขาเขาบ่กินดอกเด้อ
อืมเขาบอกกิน เด็กน้อยเขาบอกกินดอก
อ่ะ เขาบ่กินดอกเนาะ
พาเขาก็มีในนี้จ้าพี่น้อง
บอกเขาบ่มาเรียนไว้อยู่นี่เด้อ
มากินนำกันนะจ้าพี่น้องเบิดสุขุสุคนจ้า
พักเขาเห็ดนี่ เขาระบบ เอาอีหล่าคือบ่ขึ้นนั่งเตียงแข็ง
แม่น ไอ้น้องทองบานนี้
อืม
ไอ้บอก
ไปกินข้าวอยู่ในเด้อจ้าน้องทองเพิ่นเอื้อยหมูห้ามบะเขา
ลาย อีแบ่งเลย ได้สมมติสมอง
ไป น้องปิ้น
บ่บอกแต่แรกฉันก็จะ
สบายดีจ้าลุงเปาอา หนาวแฮง
อืม
บ่ว่าต้นลำ
เดินทางทอง
อ่ายังจัดยังแจงสบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า
สบายดีพี่น้องวัดสุขุสุคน
สบายดีจ้าลุงเปาอา
สบายดีพี่
หลาย
แซ่บแท้ๆ
น้อง
คนเด้อ
ได้ฝีมือสามัคคีหลักๆก็เป็นฝีมืออันแม่น้อย
พาเข่าสามัคคีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาได้อปลาขาว
กินข้าวสามัคคีอีกมื้อเลยจ้า
ลุงเล่วันนั้นได้ลูก
ยากเราอยู่แต่ว่าเห็นอะไรนะ
อันปลาเขะได้สิได้จงแล้วจงให้เพิ่น
น้ำปลาแขกเรา ตักไว้ซะก่อนเนาะ
ตักไว้มะ
แบ่งไว้ครับแบ่ง
เอาจานนี่นะเบ่ง
แบ่งน้ำกันแล้ว
นี่เอาจานนี่เบ่งให้มัน เป็นเสมอ เออเอา จงให้ลุงเล่
เอาจานให้คอยในมุก
จานไหนมุกเอาจานให้งาน
กินข้าวหลายคนเด้อพี่น้องเด้อ พอมากินมา
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆจะเอื้อยจะน้องเฮานี่แหละ สามคนต่อจานหนึ่ง
กินเด้อเขาเด้อ
แซ่บจะบอกปลาขาว สามคนต่อจานหนึ่งเจ้า
มาแล้วบอก
บ้านเราเพชรด้วยพี่น้องเนาะ
อืมมันบ่เผ็ดเนาะ
มีแห้งโยน
มีแห้งครับแต่พันเผ็ดดิบเข้าไป
แกงหวาน
ตำอย่างเดียวขาแล้วก็กินอ่อน
พาเด็กๆแต่อยู่ นั่งอยู่เตียงเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้า เจ้าน่ะกินข้าวกินน้ำแล้วก็เมื่อบ่
เด็กๆ อืม
อืมเบิ่งได้น้องให้แต่ทำกลางคืน
อืมย่านแล้วเนาะ
ว่าอะไรเขาเมื่อ
ไป
ย่าน
ไรบ่เนี่ย
เลือกไรกับมือหักรถใหญ่เขามั่นใจอยู่
เออใครอยู่กันไง
รถจักรยาบ่เมื่อนะ
ใหญ่ก็ย่าน
อืมก็รถจักเมื่อกับจักที่ว่าแล้ว
อืมเออโก อืม
มันนั่นก็คือเขาไหลเอา
เอาเงินมากองแต่ตัวหน้ากับบ่แม่นบ่อยากได้เงินเอาแต่เงินนะพี่น้องให้เมื่อบ่เมื่อได้คันรถจักร เนาะป้า
จ้า เมื่อเอากลางค่ำกลางคืน
ไล่เอาชีวิตเจ้าอะไรนะ บ่แม่นเว้าหยอกเด้
เมื่อเอาซ้ำแล้วเป็นขาเอาละ
วัยรุ่นนะ
กะตีเอาขาเอาอะไรนะ
เห็นเนาะหนาไอ้บอกยังเป็นเห็นหนาเขาบอกเนาะ
เห็นเห็นกับเขายังบ่ได้ตีเฮาก็จะบ่ทันสุดท้ายมาเสร็จยังเขาได้นะ
อืม
ผัวก็เองบอกคือบ่แจ้งรถหนาแบบนั้นแบบนี้ เนาะ
เขายังทำ
ยังไม่ทันเห็นยังครับครับ
อืม เอาเขาแกล้งไว้ก่อนตอนนี้เขามาลำไหมเนาะ
มาผิดพิรุธเนาะ
เออนะเขาไล่เขาเลยเนาะ
อืม โการคุมบ้านครับเขาก็อยู่ในนั้นบัญญัติบุญเขายังหลักเอาแต่เงินเนาะ
อืม
เขาบอกเขาบัดมันเกิดเหตุเนาะป้า
อืม เป็นกองผัวคนแนมทาง
อืม ได้จน
หาเพิ่นมัน
โอ้มากิน
ก็บาป
สิไป
ข้าวบ่แซ่บ
อืม
เลย
ปลากระบะปลาขาวได้จุงอะไรป้าเอ้ย
เขาบอกว่าเออบ่ข่อยบ่ได้อันนั้นดอกจัก
ไว้แล้ว
อาจจะเพิ่นไปเสียเพิ่นก็บ่บอกว่าเออข่อยไป
อืมบติได้พี่น้องเอ้ยผัวภัยเมียมันกินนะกันเนาะ
อืม
อยากแซ่บอยากนัวน้ำกันอะไรนะ
มันอย่างแซ่บอืม
อืม หอมเข่าหอมพา
ไว้ฮะ เขาก็บักหลาย เขามวยเอาเข่าให้หนึ่งห้าโล
ทำกันตัวละน้อยเนาะ
มันยังไม่ได้ซื้อเขามา
อืม พวกซีบ้านเจ้าซีได้หลายอยู่บ่
มันก็คือกันแหละบ้านข่อยแห้งได้หน่อยเขาแห้งหลักเอา
บ่
เออเขาหลักเอาเข่าเนาะ
บ้านข่อยเขาบ่มีนาเขาแห้งหลักเอาเจ้าบ่มี
นั่นบ่
อืม
อืม
เอาเจ้าไปเผาอยู่เจ้าของเจ้าว่าเขาเอาแบบใด
ซีนะมึง
เขาห่อไม่ให้เนาะอืม
ใครสิฮู้เฮาก็นั่งมือตาโทโลอยู่หักเข่าได้น้อยหน่อย
ไปกับเจ้า
มันต้องได้หน่อยได้
หน่อยเนาะ
สองสอบตอนจะคนๆก้นมันที่
อืม
ไปกับเจ้าคือกันนะบ่จักแล้วเขาเอาหรือเขาบ่เอาก็
มาสองสอบไปละ
เขารักเอาหมดเนาะ
ชีวิตเขาบ่เป็นคนคุมือรักเบิดได้อยู่ไสคือกัน
อืม พอเซ็งเฮงเว้าคักโอ้ยคอยนั่งมือตาโทโลพระเจ้ากล้าหลักป้าเขาสิบอกเจ้าว่า
ก็จะบอกว่าเขาจะเอาของกัน
เขาบ่หยอกจะได้ก็บอกเขาได้ก็เซ็งว่า เขาเฮ็ดน้ำยังกินน้ำมันนั่นบ่ติเนาะ
อืมเป็นไงเป็นนั่นนั่นนะ
กระบาบเขา
มันบ่สดปานไหนปลาเนาะ
เขาต้องลงชีวิตนะเขาเอา
อืมของสีหั่นแหละ
ต้องชีวิตนะเขาเอาเขาต้องลงชีวิต
อืม
บ่ได้ปฏิเสธตัดสินใจบาปตักเอานี่และจานหนึ่งว่ะ
อืมเออ
อืม
ไปที่นั่งนี่บ่มีนาว่าที่เขายังว่ามา
อืม
เราแล้วมันก็ ทำของก็ให้เนาะ
เอา ตะกี้แต่เฮาวันเฮ็ดหน้าถูกสไตล์เนาะเอื้อเหล่เราสิอึดข้าวกินบ่น้อยๆยามใดเอื้อเหล่บ่ได้อึดข้าวกินได้บ่ว่ายามแล้งบ่ว่ายามฝน
เออ
ได้ขายตลอดข้าวมีหงสีได้เฮือนเรา
หน้าเขาแห้งหลายเลย
อืม
หลายอยู่เรามีหงสีตัวไรเราสีข้าวนะ
อืมสีขาวเด้
คุณกันคุณกันคุณกันขายอีกหน้าเราเฮ็ดหน้าขายข้าวแล้วก็รวยอ่ะ
มันสิว่าว่า
คือมะขามนี่เลย
อืม
มันสิว่าเขาเราเราบอกกินไม่กินเขาผู้อื่น
มะขาม
อืม
อืม
เดี๋ยวเรากลับไปขายเขาตัวเอง
ขายข้าวนาตัวเอง
เราแต่คือบริหารเขาบริกิน
อืม
เนาะ
อืม
ไปเลยฮะ อืมเงียบเงียบเนาะ
อืมเสียงย่ำคุณกันคุณกันพี่น้องเอ้ย
แซ่บรู้เป็นรสเป็นยังหรอก
แล้วอีละยังไงไว้เนาะ
อืมง่ายไว้
อืม
ไอ้หมาให้คุยไปคุยก่อน
อืมบ่เห็นบ่สัตว์จุดจวดสำนักสาวนะ
บอกเจ้า
น้องนัด
กลัวแล้วพี่หน้านี่กลัวนะสาวได้
ไล่เลี่ยกันกับปี
ใหญ่ก่อนอายุใหญ่ก่อนอายุ เอาเกิดก่อนนางปิ่นสิบสองมื้อปลาขาวที่ใหญ่เลื่อนกันเท่าใดโตแต่กระโตเพิ่นใหญ่นะ เลือดไผเลือดมันว่าสิซะเลือดลมดีเนาะ
อืม
สักคืนสักคืน
อืม แต่อะไรปะหน่อยก่อน
คอยว่ามันจะเข้มเลยคอยว่า
ว่าไป
เนาะไอ้ขาว
อืมอืม
มันเข้มบ่
พอดีได้กินกับอัน
มาพอดี
พอดีเหรออืมเนาะแซ่บเนาะ
อืม เพิ่นเอื้อกันน้องมีแต่เมียเพิ่น
อืม มันก็เห็นเป็นก้มเก็บผักนี่
อืม
เก็บผักใส่ปาก
ลายอยู่ข้างหลังบ้านก็ไม่เนาะ ทำไปปลูกไว้
ซักเลย
อ๋อเกลือบ่ลูกนะ
พี่น้องมาเกลือว่าจัง
มันท้องกินเกลือ
เฮ้ยมันจะบ้าเลย
อืม
แม่ก็เฮ้ย
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง
นะ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อยแฟมิลี่หน่อยด้วยจ้า ลาไปก่อนจ้า
สาวหมวยชวนชิมหน่อยเด้อจ้าพี่น้องขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์บ๊ายบายพี่น้อง
ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย